ยังไงฉันก็ไม่ยอมให้เกียรติยศของบ้านจุฑาเทพต้องมามัวหมองเพราะเธอหรอก
แต่เรื่องฐานะมันก็ไม่เกี่ยวนี่คะ
ไม่ยังไงฉันก็ไม่ยอม ไม่ยังไงฉันก็ไม่ยอม สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เป็นการจำลองฉากของละครเรื่องดังเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วที่ต้องจำลองต้อง action action ขนาดนี้ก็เพราะว่าวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาคุยกับเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นที่ที่ละครหลายเรื่องนะคะ ใช้เป็นฉากในการถ่ายทำและที่สำคัญนะคะ เจ้าของบ้านคนนี้เป็นทั้งอดีตนางงาม อดีตพิธีกร แล้วก็ดาราที่คุณผู้ชมเนี่ยลืมหน้าไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องงานเรื่องครอบครัว แล้วก็บ้านหลังนี้ค่ะ ว่ามีความสำคัญยังไงบ้าง ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกับเธอกันเลยค่ะ ค่ะไปคุยข้างในก่อนเชิญค่ะ เหมือนประหนึ่งเข้ามาในฉากละครเลย นิดนึงเนาะโอ้โหแล้วก็สมใจจริงๆเลยนะเนี่ย ย้อนยุคย้อนยุค ค่ะ ผ่านการเล่นละครด้วยหรือเปล่า โอ้ค่ะ แล้วยัง blocking เป๊ะมาก วันนี้ Madame Mango ชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับผู้หญิงเก่งค่ะ จะมีความเป็น working woman แล้วก็เคยอยู่ในแวดวงบันเทิงมาแล้วอย่างที่เกริ่นสักครู่นี้นะคะ คุณเป็คกี้หงษ์หิรัญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็คกี้ลิสาหงษ์หิรัญ อันนี้ชื่อในวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดชื่อจริงๆเนี่ยค่ะ ตอนเกิดเลยเนี่ยรีเบคก้าแต่ปรากฏว่าตอนที่เราไป
ค่ะ
ทำเอกสารอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ตอนที่เกิดเนี่ยคุณแม่เขียนภาษาไทยไม่ได้ก็บอกเขา และสมัยก่อนไม่มีคอมนะคะก็เขียนเอาลายมือก็อย่างที่ว่าสมัยก่อนทะเบียนบ้านเป็นรุ่นลายมือ
ค่ะ
คนนี้ไม่เอกคนนี้ไม่โทไม่แต่คูยุ่งไปหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วพอถึงวันหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องเริ่มมาทำธุรกรรมมากมาย อย่างเช่นภาษีพอจะขอภาษีคืนชื่อไม่ตรง
ค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ หลายอย่างก็เลยไปตัดสินใจว่างั้นเราจะต้องไปทำให้มันสะกดให้เหมือนกัน ปรากฏว่าช่วงนั้นจังหวะดีมาก กฎหมายออกมาว่าห้ามเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาต่างประเทศ
โอ
แต่มันไม่มีข้อที่ว่าแก้ไขตัวสะกด
้ ค่ะ
เราก็เลยกลายเป็นต้องเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยเพราะว่ามันมันติดข้อกฎหมาย
อืม
ก็เลยชื่อจริงตามบัตรประชาชนเลยกลายเป็นรมิดา
อืม รมิดา
เพราะเราพยายามจะเก็บตัวหนังสือคือตัว R กับรอเรือเอาไว้
อ๋อที่พ่อแม่ตั้งให้
ใช่ค่ะ เราก็เลยเวลาเซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น R จุดเนี่ยค่ะ
ชื่อเป็นทางการคือรมิดารัสเซลมณีเสถียร
รมิดารัสเซล มณีเสถียรนี่ได้มาตอนหลังหลังจากแต่งงาน
ค่ะอันนี้เป็น
ค่ะ
เป็นผลพลอยได้ผลพลอยได้
พลอยๆได้
วันนี้เราคุยกันหลายเรื่องของเบ็คกี้
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่สำคัญคือบ้านหลังนี้
ค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ชื่อว่าประเวศบุรีรมย์
คือตั้งชื่อบ้านประเวศบุรีรมย์แต่ตอนนั้นก็นั่งคุยกับสามีว่าเออเอาชื่อบ้านชื่ออะไรดีอยากมีชื่อบ้าน
ค่ะ อืม
จะมาบ้านลัสเซลบ้านมณีเสถียรอะไรเงี้ยมันก็แลดูแบบ ไม่เก๋อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ปรากฏว่า บ้านที่อยู่เนี่ยค่ะมันอยู่ใกล้กับคลองประเวศบุรีรมย์
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยแอบเอาชื่อคลองมาเป็นชื่อบ้านแล้วก็สะกดเพี้ยนไปหน่อยเพราะว่าถ้าคลองประเวศก็ต้องมีนอหนูกะลันบ้านเราไม่มีก็แอบเพี้ยนไปนิดนึงก็กลายเป็นชื่อเฉพาะตั้งเอง
ใช้ชื่อนี้ซะเลย ค่ะ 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 แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือว่าตอนนี้ค่ะฮอตเหลือเกินบ้านหลังนี้ เป็นฉากสำคัญของละครดังๆหลายเรื่อง
ก็พอดีพักพวกกันนะคะพี่ๆน้องๆในวงการก็แบบเอ้ย
ค่ะ
ขอยืมบ้านใช้ถ่ายละครอะไรเงี้ยก็ขำๆอะค่ะก็เริ่มจากป้าแจ๋วก่อนเลยค่ะมาเปิดคนแรกธรณีนี่นี้ใครครอง
โอ้ ค่ะ อ๋อ ใช้ฉากที่บ้านนี้เลยอืม
ใช้ที่นี่ส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยเขาไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าบ้านอันที่จะต้องเป็นฉากที่ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นต้องมีภูเขาอะไรเงี้ยค่ะก็มาใช้ที่นี่เสร็จแล้วก็ต่อด้วยสามีกำมะลอที่รัก
อืม ค่ะที่ชมพู่เล่น
ซึ่งใช้เป็นบ้านใช่ค่ะใช้เป็นบ้านมีพิสมัย
ค่ะ
นะคะแล้วก็มามนจันทรา
อ่า
คุณชายรณพี
มนจันทราที่บ้านของเบนซ์พรชิตาใช่ไหมคะ
เบนซ์พรชิตาค่ะแล้วก็มีคุณชายรณพีซึ่งใช้
โอ้นี่ฮอตมาก
ค่ะใช้เป็นใช้เป็นห้องนอนของชื่ออะไรที่ที่ตอนแรกจะต้องได้แต่งงานกับคุณชายอะค่ะแล้วก็สุดท้ายไม่ได้แต่งก็ใช้ใช้บ้านตรงนี้มา
เออ อ๋อ ค่ะ
adapt อะไรต่างๆให้กลายเป็นห้องนอนแล้วก็ไปใช้ระเบียงหลังบ้าน
ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ยังไม่ได้ออกอากาศคือเรื่องสามี
สามีเฉยๆเพราะว่าสามีมีเยอะแยะมากมาย
สามีเฉยๆ ใช่แล้วสามีเฉยๆนี่ได้เป็นเกียรติมากเลยค่ะเพราะว่าสมมุติว่าบ้านหลังนี้เป็นวังเก่า
อืม
แล้วเขาก็เอาป้ายมาสวมตรงชื่อป้านประเวศบุรีรมย์ค่ะก็เปลี่ยนเป็นชื่อวังประกาศเกียรติอืมมันก็แอบดูโบราณนิดนึง
ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีจริงๆเลยนะคะบ้านหลังนี้เดี๋ยวต้องให้คุณเบ็คกี้พาชมแต่ตอนนี้แดดร้อนเราคุยเรื่องอื่นก่อนดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะเพราะว่าเบ็คกี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยที่คิดว่าเธอห่างหายจากวงการบันเทิงไปแล้วแต่เปล่าเลยค่ะเพราะว่าเวลาเปิดทีวีปุ๊บก็จะเจอเป็นพรีเซนเตอร์คนดังมาก
ขายของทั้งวัน นี่อย่าอันนี้อย่าเรียกว่าวงการทีวีเลยค่ะห่างหายจากวงการทีวีไปเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ยจะถูกต้องเพราะว่า
<laughs>
รายการที่เห็นก็เอะอะก็ขายของ
ค่ะแล้วก็สาธิต
ขายตั้งแต่ม็อบยันอุปกรณ์สารพัดค่ะ
ที่ที่เห็นชัดๆนะที่เห็นบ่อยก็คือเตียงพับท่าทางจะขายดีมาก
เตียงพับ เตียงพับขายดีจริงๆค่ะเพราะว่ามันไม่น้ำหนักเบาแล้วก็วัสดุดีนะคะเคลื่อนย้ายสะดวกแล้วก็มันเหมือนกับ multi purpose คือใช้แบบไหนก็ได้
เห็นไหมเห็นไหม
หลายคนก็
คล่องเลยนะ
หลายคนก็จะเอาไปใช้เป็นแบบ
อธิบายได้เลย
ใช่ค่ะเป็นเตียงไว้นอนข้างๆผู้สูงอายุอ่ะคนเฝ้าก็นะคะ
เออเออ ก็อยู่ได้
เวลาปุ๊บก็พับเก็บง่ายแล้วมันไม่เปลืองที่
แต่จริงๆคุณผู้ชมอันนั้นแค่ฉากหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะคะการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือคุณเบ็คกี้เนี่ยเป็นผู้บริหารค่ะ คือเป็นผู้บริหารที่อยู่บริษัท ไอ ซี ซี มาสิบกว่าปีแล้วตำแหน่งก็เป็นผู้อำนวยการผลิตภัณฑ์ด้านไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบูติกสตรีและเครื่องหนังค่ะ แล้วก็เป็นกรรมการบริหารบริษัทด้วย
อ๋อ ค่ะดูแลแบรนด์มากมายรวมแล้วสิบหกแบรนด์ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ สิบหกแบรนด์และตอนนี้ก็เป็นกรรมการบริษัทในเครืออีกประมาณ สามสี่ บริษัทนะคะ
โอ้โห นี่ถึงว่าไม่มีเวลามาวงการบันเทิงเลยงานละครละครอาจจะเห็นน้อยลงไปนิดนึง
จริงๆคิดถึงเหมือนกันนะคะแต่ว่า
คิดถึงใช่ไหม
มันเหมือนกับเวลาเราจะไปเล่นละครมันก็โอเคเวลาไปอยู่ในกองถ่ายมันก็โอเค
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีภาระผูกพันในเรื่องของการนัดแนะอะไรตรงนู้นถ้าเราเอาเวลาไปตรงนี้เวลาที่เรามีอยู่ที่จะใช้ทำงานประจำเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ค่อยพออยู่แล้วมันก็จะยิ่งไม่พอมากขึ้นไปอีกก็เกรงใจทีมงานเกรงใจเพื่อนร่วมงาน ก็ไปเฉพาะอันที่คิวประสบเหตุได้เช่นเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อหรือไม่ก็เป็นอ่าศิลปินรับเชิญพิเศษ
รับเชิญอย่างเงี้ยได้แล้วก็ล่าสุดที่ละครเวทีก็จะไม่ค่อยไม่ได้มาชนกับงานประจำเพราะว่าละครเวทีเนี่ยเขาเล่นตอนกลางคืนวันศุกร์นะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์วันละสองรอบเพราะฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งห้ารอบแต่เป็นห้ารอบที่ไม่เกี่ยวข้องกับเวลางานอย่างเงี้ยเราก็สบายใจ
อ๋อ เห็นไหมบอกแล้วว่าเธอไม่เคยไม่คิดถึงวงการบันเทิงถ้ามีเวลาหรือโอกาสเป็นไปได้ก็จะไปแล้วก็เป๊ะมากด้วยนะคะเพราะว่าละครเวทีมันต้องใช้ใช้แรงเยอะ
ก็ไปไปเลย ใช้พลังสนุกดีค่ะเล่นละครเวทีตอนนั้นจากน้ำหนักเยอะกว่านี้นะคะนี่คือลดมาบ้างแล้วละครเวทีเรื่องนั้นช่วยให้ผอมลงหกโลแล้วก็มาลดต่อจากละครเวทีได้ไปอีกสี่โล
ค่ะ โอ้โหสิบโล
ตอนนี้กำลังบอกพี่ตัวพี่ตัวทำอีกขอไปเล่นใหม่เพราะว่า <laughs> เราจะได้ไปใช้พลังไปเบิร์นพลังตัวเองจนกระทั่งน้ำหนักเผื่อจะลงได้อีกเพราะอยากลงอีกห้าโลเพื่อที่ให้ บี เอ็ม ไอ อยู่ในมาตรฐาน
อืมแต่อันนี้ก็ดูเหมือนเดิมนะคะที่เราเห็นทุกวันทุกวันก่อนหน้านี้ด้วย
แต่จริงๆถ้าลงได้อีกห้าโลเนี่ยค่ะจะจะได้สุขภาพที่เขาเรียกค่า
อ๋อ
บี เอ็ม ไอ นะคะเอาส่วนสูงมาคำนวณนู่นนี่แล้วมันจะได้อยู่ในค่ามาตรฐาน
ค่ะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนี้ถ้ายังนึกไม่ออกก็เรื่องหลังคาแดงนะ
ค่ะ
ที่เล่นเป็นละครเออละครเวที
หลังคาแดง The Musical ใช่ค่ะ
อืมก็ใช้พลังเยอะแยะมากมาย
ร้องพงร้องเพลงเต้นเต้นเล็กน้อยแก้เครียดด้วยค่ะหลายคนบอกไม่เหนื่อยแล้วบอกมันหายเครียด
<laughs> อืม ค่ะ เออแสดงว่าที่ทำงานก็มีความเครียดอยู่เหมือนกัน
แน่นอนค่ะทุกครั้งใครทำงานแล้วบอกไม่เครียดคงเป็นไปไม่ได้แต่อยู่ที่วิธีการจัดการว่า
ค่ะ
จะจัดการอย่างไรให้ความเครียดนั้นไม่มาทำร้ายตัวเรา
อืมอังั้นย้อนไปนิดนึงเป็นดาราอยู่ดีๆมีดีกรีเป็นอดีตรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ด้วยปีเดียวกับคุณกบประภัสรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นรองอันดับหนึ่งนะคะเนี่ย
เนี่ยปีนี้ครบยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีแล้วเหรอโอ้โหหน้ายังเป๊ะเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> โอ้แล้วก็เป็นพิธีกรอันนี้ก็รับบ้างประปรายใช่ไหมคะ
บ้างค่ะก็มีบ้างก็มีติดต่อมาบ้างโดยเฉพาะยิ่งงานที่ยาก
โดยเฉพาะ อ่า
ประเภทแบบต้องสองภาษาต้องสัมภาษณ์เรื่องที่มันหนักๆลึกๆ
อ๋อ เป็นเชิงเทคนิค
เชิงเทคนิคเชิงเศรษฐกิจเชิงอะไรก็ว่าไป
อ่า อืมอืม
ก็จะได้งานแบบนี้หรือไปเป็นอาจารย์พิเศษบ้าง
ค่ะก็ยังมีงานเยอะอยู่แต่ทำไมอยู่ๆแล้วมาฝ่ายบริหารมาเข้าทำงานเป็นพนักงานในบริษัท ไอ ซี ซี ของคุณบุญเกียรติโชติวัฒนาเนี่ยคะ
คือถ้ากรีดเลือดออกมามีความเป็นแม่ค้าอยู่ในตัวเยอะกว่าความเป็นศิลปินเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดเวลาที่ที่ทำงานวงการบันเทิงมาคิดตลอดว่ามันคืองานอดิเรก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งมันต้องหางานประจำอะค่ะ
อ๋อ
และพอถึงช่วงเวลาอันเหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
บังเอิญนายก็ชวนพอดีว่าเมื่อไหร่จะอยู่กับที่เราเลยบอกอยู่ได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็เลยขำๆกันก็เลยเริ่มทำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้สิบสองปี
อืม เหรอเรียนมาทางด้านนี้บ้างหรือเปล่าคะ
เรียนด้านบริหารค่ะจบ เอ แบค ด้านบริหารแล้วก็ไปจบโทด้านนิเทศศาสตร์ที่จุฬา ตอนเรียนปริญญาตรีจาก เอ แบค
อืมอืมก็ทั้งทั้งนิเทศด้วยก็คือการแสดงวงการบันเทิงแล้วก็บริหารโดยตรงด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ซึ่งนิเทศเนี่ยมันเป็นด้านการสื่อสารเพราะฉะนั้นบางทีมัน just ไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียวแต่มันเรื่องของ
อืมอืม
mass communication ก็เหมือนที่ที่คุณนันนำอะค่ะมันก็เป็นการสื่อสารที่บางทีเราไม่ได้สื่อสารเฉพาะเรื่องข่าว
ค่ะ
แต่เราก็ต้องสื่อสารกับลูกค้าสื่อสารกับคู่ค้าสื่อสารกับเจ้าของสินค้าสื่อสารไปหมดอะค่ะมันก็เป็นเป็นอาร์ตของการสื่อสารอย่างหนึ่ง
อืม อืมอืม อืมแล้วงานแรกที่ทำนี่งานอะไรคะ
ตอนที่กลับเข้ามาอยู่ ไอ ซี ซี ใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยเป็น ที่ปรึกษาของแบรนด์ Arrow ก่อนแล้วเสร็จแล้วก็พอดีปรึกไปปรึกมาก็กลายมาเป็น brand manager ของ Arrow
มาดูเองเลยปะ
ค่ะแล้วก็สร้างคอลเลกชันใช่ค่ะสร้างคอลเลกชันขึ้นมาเป็นกลุ่มของ
<laughs> อ๋อเสื้อผ้าผู้ชายอืม
Casual
อ่า
นะคะซึ่งจากเดิมเป็นเล็กๆแล้วก็สร้างมันจนมันอลังการงานสร้างขึ้นมา
โอ
แล้วก็พอดีจับพลัดจับผลูว่ามีมีพี่ที่เป็นผู้อำนวยการฝ่าย
้ อืม
ที่ตัวเองดูแลอยู่ตอนนี้เนี่ยแกตัดสินใจว่าแกอยากพักพอแกอยากพักปุ๊บตำแหน่งว่างนายก็คงสแกนไปมาก็เออเองนั่นแหละมาทำ
อืม อืม
<laughs> ก็ก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็
โอ้โห
เลยได้รับโอกาสในการ step up ในงาน
อืมแสดงว่าบางคนอาจจะคิดว่าเราใช้เอ่องานเครดิตทางด้านบันเทิงเป็นใบเบิกทางไม่ใช่เลยทีนี้
ใช่ค่ะเพราะไอ้อันแค่นั้นมันมันไม่มันไม่ได้มันไม่พอหรอกค่ะ
มันไม่มันฉับฉวยไป
แค่เดินมาบอกว่าเออเคยเป็นนางงามแล้วก็จะมาตุดอยู่ตรงนี้เป็นไปไม่ได้เพราะมันต้องรอบตัวในหลายเรื่อง
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็การเคียงบ่าเคียงไหล่กับ เพื่อนร่วมงานทีมงานอันนี้ก็สำคัญ
อืมอืม ค่ะ
นะคะแล้วก็สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยถ้าเกิดบอกคำจำกัดความถ้าเด็กรุ่นเก่าๆนะคะรุ่นเดียวกันเนี่ยอาจจะนึกเพลงของคุณอัศนีออก
เพลงว่า
วัวลืมตัว
อ๋อวงรวมตีนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ค่ะลืมตัวเพราะว่าทำงานทำงานจนเกิดลืมตัวทำงานยิ่งกว่าเป็นวัว
ทำงานจนเกิดลืมตัว อ๋อ
วัวพันปีดึกดำบรรพ์ด้วยแบบคือพุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่ทุกอย่าง
อืมอืม
งานไม่เคยปฏิเสธไม่ว่าจะเกี่ยวกับเราโดยตรงหรือไม่เกี่ยวจนหลายคนบอกว่าเฮ้ยเหนื่อยไปเปล่าบางทีเรื่องไม่ใช่ตัวเองอย่ารับมาบ้างไหมแต่เรามองว่าเราคือคนขององค์กรและยิ่งตอนนี้สวมหมวกกรรมการบริหารคำว่ากรรมการบริหารมันต้องทั้งบริษัท
ค่ะ อืม
ไม่ใช่แค่ฝ่ายตัวเองเหมือนสมัยเป็นผอ.อย่างเดียวแล้วเพราะฉะนั้นถ้างานถึงจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเราถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไปของบริษัทแล้วเราช่วยได้
ค่ะ อืม
ถ้าเราปฏิเสธเนี่ยเราถือว่าเราไม่ถูกต้องกับองค์กร
อืมพุ่งเข้าชน
พุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่
วิ่งเข้าใส่
ลืมตัว
แล้วก็
รู้ตัวอีกทีเฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อยมาก ที่บ้านพักกันนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็งานที่ผ่านมาของสหกรุ๊ปแฟร์เนี่ยโอ้โหงานใหญ่มาก
อยู่ทุกวันเลยค่ะ
ไปทุกวันแล้วก็มีงานงานเดินแบบอาจจะเกี่ยวข้องกับที่เราต้องทำงานในอดีตด้วย
อ่าเป็นก็ช่วยเขาจัดใช่ค่ะก็ช่วยเขาจัดก็ช่วยเขา
ก็เลยเป็นงานที่
manage แล้วก็
แปลกเลย
รวมถึงงานที่เป็น งานทางด้าน ออกบูธ
อืม
รับแขก
ค่ะ
ร้านค้ามา
อ่า
อะไรก็ว่ากันไปทำหมด
โอ้ประสานงานหมด
ใช่ค่ะและปีนี้เพิ่มอีกอันนึงขึ้นมาก็คือว่าตัวที่บริษัทใหม่ที่เราเพิ่งไปเป็นบอร์ดนะคะแล้วก็กำลังจะเปิดตัวเราก็เอาไปแนะนำที่นี่เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ช่วงเวลาของงานสหกรุ๊ปเนี่ยค่ะเอาเวทีส่วนหนึ่งไปทำแนะนำรายการใหม่อันนี้
ติดต่อศิลปิน อ๋อ
ซึ่งมันจะเป็นสถานีขายของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคราวนี้แม่ค้าเต็มตัว
เอาจริงเลยทีนี้
เอาจริงเลยแต่ไม่ได้ออกอากาศเองอยู่แค่เบื้องหลัง
อ๋อ แสดงว่ามองการตลาดแล้วคิดว่าช่องนี้หรือว่าการสื่อสารกับคนดูเนี่ยมันไปด้วยกันได้แล้วมันมีอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยุคสมัยปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวนี้บ้านเราเดี๋ยวจะมีแล้วประมูลดิจิตอลทีวีอะไรต่างๆ แล้วทุกคนก็ใช้สมาร์ทโฟน มือถือก็อยู่กับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีการที่เราไปเพิ่มช่องทางการสื่อสารเพื่อให้เกิด interactive ก็ตามการขายของอะไรกันก็ตามเนี่ย จริงๆว่าเดี๋ยวในอนาคตน่าจะดี เพราะทุกวันนี้รถติดเหลือเกิน ถ้าใครสามารถที่จะสั่งของอะไรที่แบบเกิดมาไม่ต้องไปถึงร้าน สั่งส่งถึงบ้าน อันนี้น่าจะเกิดความสะดวกมากกว่า
อ๋อเพราะว่าไลฟ์สไตล์คนก็เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปการซื้อของอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วมันไม่มีคุณภาพเพราะว่าไม่งั้นคงไม่ขายได้ขนาดนี้
ใช่ แล้วตอนนี้สคบเองเนี่ยนะคะต้องบอกว่าแข็งแรงนะคะ เพราะว่าใครก็จะมาทำถ้าอย่างบริษัทเราซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เป็นบริษัทที่มีคนรู้จัก อยู่ๆจะมาเอาของประเภทแบบขายเสร็จซื้อมาแล้วมานั่งเสียใจ
อืม อืม
เป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยทางคุ้มครองผู้บริโภคแข็งแรงพอสมควร เพราะนั้นคืนได้
อืม
และพอเราเป็นบริษัทที่เป็นมหาชน รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน ลงหนังสือพิมพ์ครั้งหนึ่งไม่คุ้มละ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เคลมได้ สามสิบ วันคืนเงินคืนของอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
อืม
กติกาเหล่านี้มันช่วยทำให้ความน่าเชื่อถือของบริษัทบวกกับกฎหมาย มันน่าจะทำให้ธุรกิจนี้ไปได้ดีนะคะเพราะว่าพอตอนหลังก็ได้รับ
อืม
เกียรติจากคุณบุญเกียรติว่าให้ให้เราสร้างแบรนด์ของตัวเอง
อืม
ก็สร้างแบรนด์ เบ็กกี้ รัสเซล ขึ้นมา ซึ่งก็จะมีเสื้อผ้านะคะเสื้อตัวที่ใส่อยู่กางเกงนะคะแล้วก็เครื่องประดับอย่างเงี้ยค่ะก็ใช่นะคะแล้วก็ตัวครีมซึ่งอาจจะมองไม่เห็น
อืม เครื่องหนังกระโปรงกระเป๋าด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเครื่องหนังด้วยเล็กน้อย แล้วก็ตัวหลักที่จะ นั่นที่สุดก็คือตัวกลุ่มที่เราเรียกมันว่า personal care product ก็คือตัวที่ใช้กับตัวทั้งหมด หัวจรดเท้า แชมพูครีมนวดนะคะครีมทาผิวเจลอาบน้ำใช่ค่ะ
ค่ะ ใช้แบรนด์ว่า เบ็กกี้ รัสเซลเลย
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีตัวที่บำรุงผิวหน้านะคะออกมามากมายหลายรุ่น
แล้วก็คนที่อายุ มากกว่าหรือเท่าๆกับเราเนี่ยโอ้โหเบกกี้นี่ก็ดังมาก
ก็เกิดเขาเกิดทันเราไงก็ได้รู้จักกันบ้าง <laughs> เด็กรุ่นใหม่พอแบบแม่แม่มาขอถ่ายรูปใครอะแม่
<laughs> โอ้โห เออแต่หน้าตาได้อยู่อืมแล้วก็เคยถ่ายชุดว่ายน้ำด้วยนี่ใช่ไหม
<laughs> ก็มีบ้าง นานมากแล้วค่ะ ตอนนั้นที่ทำของหนังสือลุกส์
อืม
ค่ะเคยครั้งเดียวที่ถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะคะครั้งหนึ่งเพราะว่า ทางนิตยสารลุกส์ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นนิตยสารดังที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ช่างภาพเนี่ยเป็นช่างภาพจากเยอรมันเราก็มองว่า มันก็เป็นโอกาสนะขำๆถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวแก่แล้วจะได้เอาไว้ดู แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นแนวสปอร์ตไม่ได้เน้นเซ็กซี่
ใช่ใช่สปอร์ตแล้ว
ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยต้องไม่กล้าถ่ายแน่เลยเพราะมันแบบ
ทำไมอะ
บิกินี่กำลังจะหลุดอะไรเงี้ยเราเราไม่ได้อะไรเงี้ยฮะ character ลักษณะนี้มันไม่ใช่เรา แต่อันนั้นมันเป็นแนวสปอร์ตนั่งหลับตาจำได้เลยว่านั่งหลับตาแต่งหน้า พี่กมลฉัตรเสนแต่ง
อืม
โหสองชั่วโมงผ่านไปจะสับประงกแล้วแกก็จับหน้าขึ้นมา ลืมตามาไม่เห็นแต่งเลยอะแต่พอรูปออกมาโอ้โหสวยมากเพราะคิ้วเป็นคิ้วหน้าเป็นบล็อกสวยมาก
อืม
คือรู้เลยว่าช่างช่างแต่งหน้ามืออาชีพเขาจัดทำทุกอย่างให้มันเหมาะสมกับการถ่ายทำแต่สมัยก่อนมันไม่มี retouch
อืมโอ้
ไม่มีมาแก้อะไรเพราะมันเป็นฟิล์มอันใหญ่
นี่จริงๆเลย
ไม่ใช่เป็นยุคดิจิทัลทุกอย่างคือต้องเอาของจริงคือทุกอย่างต้องแบบเป๊ะหมด
ค่ะ เป็นเรียวหมด
real หมดไม่มีการนั่นผิวก็ต้องผิวจริง
อืม
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเราก็แบบเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอายุยังหลักยี่สิบเอาวะสักครั้งหนึ่ง
แต่ถือเป็นคนที่ perfect นะอาจจะเป็นด้วยความลูกครึ่งหรือเปล่าคะ
จริงๆลูกครึ่งน่าจะผิวเสียเร็วนะคะแต่โชคดีที่เราเป็นครึ่งที่มีเอเชีย
มีความแข็งแรงในตัว อ๋อ
ต้องบอกขอบคุณเลยเพราะว่า
ครึ่งอะไรบ้างเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมเผื่อจำไม่ได้
ครึ่งฟิลิปปินส์กับอเมริกัน
ค่ะ
คือถ้าเป็นฝรั่งล้วนเราว่าป่านนี้เราแก่ละไปละเละ
อืมมันจะเหี่ยวมันจะอะไร
ใช่ค่ะเพราะเราสังเกตว่าคนต่างชาติเนี่ยเวลาเขาเจอเราแล้วพอเขารู้ว่าเราหลักสี่ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตกใจมากว่าแบบเป็นไปไม่ได้อยู่ต้องยังอยู่สามสิบเต็มที่สามสิบ
อืมไม่เชื่อไม่เชื่อ
สามสิบปลายยังเชื่อแต่สี่สิบไปแล้วไอไม่เชื่อแต่ในความเป็นจริงคนที่อายุเท่ากันถ้าเขาฝรั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
เขาพังไปแล้วค่ะ หน้าเนื้อเพราะผิวมันจะไม่ละเอียดแต่โชคดีที่เรามีพ่อที่เป็นเอเชีย
ค่ะ
บวกกับแม่ที่เป็นอเมริกันมันเลยแบบได้อนุนิดได้อันนี้หน่อยมันก็อาจจะเป็นอานิสงส์ที่โชคดีได้ผิวเอเชีย
อืมเห็นไหมคุณผู้ชมบอกว่าลุกได้อยู่แล้วให้คุณเบกกี้สรุปทิ้งท้ายช่วงนี้นิดนึงค่ะว่าจากการทำงานที่ผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยมีแง่คิดหรือมีหลักในการบริหารคนบริหารงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือถ้าในแง่ของคนเนี่ยค่ะเรื่องของการให้โอกาสเขาเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
เราไม่เคยคิดแย่งงานลูกน้องทำแต่ถ้าลูกน้องทำงานไหนไม่ได้เราต้องทำได้อันนี้เป็นข้อหนึ่งเลยที่ที่ไม่ได้คิดเองนะคะแต่บังเอิญว่ามันมันอยู่ในตัวเราโดยไม่รู้ตัวแล้วไปพบว่าปรัชญานี้ดรเทียมเองท่านก็พูดไว้นะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเราเป็นคนที่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้อันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากคุณแม่เลี้ยงมา
ค่ะ
แม่เนี่ยจะบอกเลยไอเชื่อว่าอยู่ทำได้ไอเชื่อว่าอยู่ทำได้ตั้งแต่เด็กมาโดยตลอดถึงแม้ว่าบางอันเราจะไม่มั่นใจจะกลัวจะอะไรนู่นนี่แต่มันจะมีเสียงก้องว่าไอเชื่อว่าอยู่ทำได้เราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้แม่ผิดหวังเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราทำได้นั้นปรัชญาส่วนตัวก็คือ
อืม อืม
everything is possible ทุกอย่างเป็นไปได้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ทุกที่
ถ้าเราบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่มีความสามารถพอ
ยังไม่ทันเริ่มก็เจ๊งแล้ว
ก็ไม่ได้เริ่มทำสักที
ไม่ได้เริ่มแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรก็ไม่ได้แล้วต้องพึ่งทุกคนรอบตัวไปหมดแต่ถ้าของเรามีปัญหาอะไรบางอย่างมา
อืม
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการได้แต่มันจะจัดการได้อย่างใจหรือดีที่สุดนะเหตุการณ์ก็เดี๋ยวว่ากันแต่ต้องเชื่อว่าแก้ไขได้ก่อน
ค่ะ อืมแหมฟังเพลินแล้วก็สนุกมากนะคะนี่เป็นหลักการบริหารที่ต้องทำจริงๆเพราะว่าคุณแม็กกี้เนี่ยก็ไม่ได้หยุดที่จะไม่ทำงานเลยก็ทำงานเต็มที่อาจจะเป็นอันดับแรกๆด้วยซ้ำสำหรับชีวิตแต่ว่าเรามีอีกหลายเรื่องที่จะคุยกันทั้งเรื่องครอบครัวด้วยอันนี้ก็อีกบทบาทหนึ่งที่ทำได้
ค่ะ ค่ะ
perfect ไม่แพ้กันแล้วก็บทบาท working woman เราได้คุยไปแล้วนะคะรวมทั้งบ้านหลังนี้เนี่ยแหมต้องบอกว่าสวยจริงๆอย่างที่บอกนะคะต้องให้คุณเบกกี้เนี่ยพาชมด้วย
ขอบคุณ ได้เลยค่ะ
นะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นึงก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเต็มที่กับบ้านหลังนี้เลย
ค่ะ
นะคะพักกันครู่เดียวค่ะ